โอ้โหพริกจ้าดกมากๆติดดอกดีแล้วก็ <laughs> ติดผลค่ะเพื่อนๆ ทุกกิ่งทุกก้านเลยเพื่อนๆดูโอ้ สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคนฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะ ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงนะคะบนใบใต้ใบนะคะกำจัดราน้ำค้างได้ด้วยนะคะแก้อาการพริกเน่าพริกเป็นโรคกุ้งแห้งค่ะเพื่อนๆโอ้เห็นอย่างนี้อย่าปล่อยไว้นะคะเพื่อนๆขาสงสารน้องค่ะฉีดพ่นละอองเบาๆนะคะเพื่อนๆจ้ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรเด็ดเคล็ดลับแบบง่ายเลยนะคะ สูตรนี้นะคะเร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผล แถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาตินะคะ ช่วงนี้ฝนตกเยอะจ้า เชื้อโรคเชื้อราระบาดมากๆ สูตรนี้เลยค่ะ ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้อย่างอยู่หมัดนะคะ เพื่อนท่านไหนนะคะ รักบอนสีนะคะ ปลูกบอนสีค่ะสูตรนี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะ สูตรนี้นะคะทำให้บอนสีของเพื่อนนะคะสีเร็วเต็มใบ กิ่งก้านแข็งแรงดี แตกกอเป็นพุ่มสวยนะคะเร่งการแทงยอด แทงหลอดใหม่อยู่สม่ำเสมอ บอนสีค่ะ ใบใหญ่ใบยักษ์โตเร็วทันตา ด้วยสิ่งนี้กันเลยนะคะ เราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยนะคะ
สูตรเร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผล แถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติค่ะ วัสดุอุปกรณ์หลักนะจ๊ะหัวใจของงานครั้งนี้เลยนะนางเอกเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ก็คือปูนแดงกินหมากของคุณยายนะคะ สูตรดั้งเดิม สูตรโบราณจากคุณยายนะคะ ปูนแดงที่ใช้เคี้ยวหมากปูนแดงค่ะทำมาจากอะไรคะแม่ก้อยขาปูนแดงนะคะทำมาจากหอยแครงแล้วก็ขมิ้นนะคะ เผารวมกันนะคะ จนได้สีแดงๆกันอย่างนี้เลยนะคะฤทธิ์ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้เป็นอย่างดี แก้อาการโรครากเน่าโคนเน่า แก้อาการพริกใบหงิกใบงอพริกเน่าพริกเป็นโรคกุ้งแห้งนะคะ กล้วยไม้ค่ะ กล้วยไม้ช่วงนี้ฝนตกเยอะค่ะแม่ก้อยค่ะ กล้วยไม้ของหนูนะคะ มีอาการใบจุดๆที่เรียกว่าโรคเน่าดำนะคะ แก้ง่ายๆดูแดงนะคะ ยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติ ปูนแดงนะคะเขามีฤทธิ์เป็นด่างนิดๆค่ะ ดีต่อพืชผักเป็นอย่างมาก เป็นไข่หนึ่งฟองค่ะ โปรตีนและแคลเซียมที่พืชผักต้องการเร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆไปจ้า เครื่องดื่มชูกำลังที่มีวิตามิน B3 B5 B6 และ B12 นะคะอากาศเปลี่ยนแปลงมากๆค่ะแม่ก้อยฝนตกน้ำท่วมนะคะ ต้นไม้ของหนูไม่รู้จะได้คืนหรือเปล่าค่ะแม่ก้อยขาสิ่งนี้เลยค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เป็นผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ ระเบิดรากระเบิดหัวนะคะ สีบอนสีค่ะได้เต็มใบเร็วๆมากๆ กิ่งก้านแข็งแรงดีนะคะ ด้วยโมโนโซเดียมกลูตาเมตเลยนะคะ เป็นใบมะขามนะคะ เพื่อนๆไม่มีใบมะขามเนาะสามารถใช้ใบก้ามปูได้เลยนะคะ ใบมะขามนะคะเขาจะสุดยอดมากๆใบมะขามสามารถป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้นะคะมีเฟิร์นข้าหลวงอยู่ต้นหนึ่งนะแบบใบเน่าๆค่ะ คือฝนตกต่อเนื่องกันมากๆนะแม่ก้อยเปลี่ยนดินง่ายๆเลย ยกกระถางขึ้นมานะคะ แล้วแม่ก้อยก็ใช้ดินนะคะ ดิน1ส่วนแล้วใบมะขาม3ส่วนนะคะคลุกเคล้าผสมให้เข้ากันใส่ใบดินใบมะขามลงไปนะคะ แล้วเราวางเฟิร์นลงไปเลยค่ะ โอ้โหเพื่อนๆค่ะภายใน 3-4 วันนะ อาการแบบจุดๆเน่าๆดำๆของเฟิร์นข้าหลวงของแม่ก้อยนะหยุดเลยค่ะ แล้วตอนนี้เฟิร์นข้าหลวงของแม่ก้อยก็แตกใบแตกยอดใหญ่มากๆเลยโอ้โหมหัศจรรย์มากๆด้วย ดินใบมะขามเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าจากในใบมะขามนะคะ มีฤทธิ์ในการป้องกันเชื้อโรคเชื้อราเชื้อแบคทีเรียได้อย่างมหัศจรรย์มากๆทำให้บอนสีของเพื่อนนะคะ กัดสีเร็วเต็มใบค่ะน้ำยาล้างจานสูตรนี้ พิเศษมากๆค่ะเราเรียกว่าเป็นน้ำยาล้างจานสูตรที่เพื่อนๆตามหานะคะ สามารถใช้กับผักกินใบยาล้างจานสูตรนี้นะคะ เราเรียกว่าเป็นสูตรแบบเพียวๆที่ผสมมะนาวและว่านหางจระเข้นะคะ สุดยอดสมุนไพรอันดับหนึ่งในโลกเลยนะคะ ว่านหางจระเข้เลยค่ะให้พืชผักอายุยืนเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่เสมอ และมะนาวนะคะ ยังมีฤทธิ์เป็นยาปฏิชีวนะแบบธรรมชาติค่ะสูตรนี้นะคะ ยังผสมเกลือแบบธรรมชาติด้วยนะคะ ครบจบในสูตรเดียวค่ะ ด้วยน้ำยาล้างจานสูตรนี้เลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ เร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีนะคะ เร่งการแตกรากฝอยกัดสีบอนสีได้สีสวยเต็มใบสีค่ะใบใหญ่ใบยักษ์อย่างน่ามหัศจรรย์นะคะ
บอล
รากระเบิดหัวนะคะน้ำซาวข้าวเลยนะคะ
เป็น
เร่งเขียวเร่งการแตกใบแตกยอดได้เป็นอย่างดี เร่งการแทงหลอดใหม่ของบอนสีอย่างสม่ำเสมอ
ทำยังไงคะแม่ก้อยขาน้ำซาวข้าวสูตรนี้นะคะ ก็คือนะคะข้าวสารนะคะ1กำมือค่ะตำเลยค่ะละลายกับน้ำค่ะ แล้วเราก็หมักไว้1คืนนะคะ ถ้าเทียบเป็นปุ๋ยนะคะ น้ำซาวข้าวจะเทียบกับปุ๋ยสูตร6 16 16 ค่ะบำรุงได้ทุกส่วนเลยค่ะบำรุงกันตั้งแต่ระบบรากลำต้นกิ่งก้านใบดอกและผลนะคะ
เป็นน้ำตาลทรายนะคะแม่ก้อยขอพาเพื่อนๆทำน้ำซาวข้าวสูตรพิเศษก่อนเนาะตำนะคะข้าวสารยิ่งเป็นข้าวเหนียวยิ่งดีนะคะจะทำให้ต้นไม้ของเพื่อนนะคะ เป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่เสมอแข็งแรงกันแบบง่ายแก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างด้วยค่ะเพื่อนๆนี่ข้าวเลยค่ะเพื่อนๆนมเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ใส่ลงไปนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ1 2แม่ก้อยพาเพื่อนๆนะคะทำ
จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวแบบง่ายๆกันก่อน
ใส่น้ำตาลนะคะ เพื่อนๆก็หมักไว้1คืนนะคะอันนี้แม่ก้อยหมักมาแล้วนะคะ ปูนแดงมาเลยค่ะแม่ก้อยพาเพื่อนๆทำน้ำปูนแดง สูตรดั้งเดิม สูตรโบราณจากคุณยายกันก่อนเลยค่ะแก้แมลงสัตว์กัดต่อยได้ตามเนื้อตามตัวเพื่อนๆยุงกัดค่ะได้เช่นกันค่ะก็เรียกทำยังไงคะแม่ก้อยคะยุงกัดมดกัดนะคะเราก็ต้อยมาอย่างนี้แล้วก็แต้มไปตรงจุดที่บวมๆเลยค่ะจากปูนแดงนะคะเขามีฤทธิ์เป็นยาปฏิชีวนะแบบธรรมชาติลดอาการบวมได้ด้วยนะ แถมเรื่องป้องกันเชื้อรานะต้องยกให้เธอเลยเราใช้ปูนแดงค่ะเพื่อนๆขา1 ช้อนนะจ๊ะ ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพลี้ยไฟไล่แดงนะคะแถมยังเป็นปุ๋ยครบจบในสูตรเดียวค่ะคือปูนแดงเนาะคุณยายแม่ก้อยนี่ท่านกินกับหมากกับพลูนะฟันท่านจะไม่ผุเลยล่ะนี่นะคะเพื่อนๆก็ทิ้งไว้1 คืนนะคะเพื่อรอให้น้ำปูนแดงนะคะเขาตกตะกอนนะคะจนเป็นสีน้ำใสปิ๊งกันเลยนะคะสามารถฉีดพ่นได้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดนะคะช่วงที่ต้นไม้พืชผักของเราแตกยอดแตกใบใหม่นะคะเขาจะอ่อนแอมากๆนะคะเพื่อนๆนำสูตรนี้นะไปฉีดพ่นป้องกันไว้เลยนะนี้นะคะสามารถฉีดพ่นได้ทุกวันเลยนะคะในช่วงเช้าๆและเย็นๆค่ำๆนะนะคะไม่ต้องรอให้ถึง1 คืนนะจ๊ะนี่ แม่ก้อยนะคะแช่ไปแล้วค่ะน้ำปูนแดงที่สีแดงๆอย่างนี้นะคะตอนนี้ก็ใส่ปิ๊งกันอย่างนี้เลยเพื่อนๆมีขันก็ใส่ขันใส่กระมังแบบแม่ก้อยเนาะหรือมีขวดนะคะก็ใส่ขวดแบบนี้ได้เช่นกันค่ะเสร็จแล้วนะคะเรามาดูวิธีใช้เลยที่ฉีดพ่นนะคะขนาด1 ลิตรนะน้ำปูนแดงค่ะครึ่งแก้วใบนี้นะคะอยู่ที่นะคะ100 มล.ค่ะเพื่อนๆค่ะ เสริมให้ต้นไม้พืชผักแข็งแรงกันแบบง่ายๆเลยค่ะมาดูวิธีใช้เลยค่ะอันดับแรกค่ะเพื่อนๆจ๋ามีใบมะขามนะคะเราก็ใช้ใบมะขามค่ะจะโรยนะคะทุก15 วันนะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆก็ดูเนาะถ้าดินในกระถางยุบนะคะนี่ปุ๋ยอย่างง่ายๆดินชั้นดีนะคะที่บอนสีเพื่อนๆต้องการเลยค่ะกัดสีบอนสีได้เป็นอย่างดีนะคะจากเขียวปีนะคะมากัดสีเต็มใบค่ะเพื่อนๆทั้งป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้ด้วยนะแม่ก้อยทดลองแล้วนะคะเห็นผลจริงค่ะเพื่อนๆนี่ต้นแรกอะไรคะแม่ก้อยขานี้ฮกหลงนะคะดับต่อไปค่ะเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ เป็นตะละแม่กุสุมาเคล็ดลับทำให้ตะละแม่กุสุมานะคะสีแดงสดอยู่สม่ำเสมอนะคะแข็งแรงแตกกอเป็นพุ่มสวยค่ะ ฉีดพ่นเป็นละอองนะคะแก้อาการนะคะหลอดค่ะไม่คลี่สักทีค่ะแม่ก้อยขาหนูปลูกบอนสีมาตั้งนานแล้วแทงหลอดแล้วทำไมไม่คลี่ใบนะคะเพื่อนๆก็ฉีดน้ำปูนแดงสูตรนี้ค่ะไปที่หลอดเลยค่ะฉีดอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะทำให้กิ่งก้านแข็งแรงดีแถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติมาสังเกตดูค่ะถ้าใบบอนสีแบบมีลักษณะเหมือนใบเป็นรูๆเล็กๆนะแสดงว่ามีหนอนผีเสื้อน่ะเข้ามากัดอยู่ใต้ใบบอนสีนะก็ฉีดพ่นสูตรนี้เลยกวนอิมค่ะเพื่อนๆจ๋านี้นิวเวฟนะคะแล้วก็สตรอเบอรี่สตาร์ช้างเผือกใบบัวค่ะเพื่อนๆเลยเน้นทางดินด้วยนะจ๊ะป้องกันเชื้อโรคเชื้อราทางดินค่ะเพื่อนๆอะไรคะแม่ก้อยนี่แม่ก้อยอวดเพื่อนๆก่อนนี่น้องปอลี่นะคะนี่แบ่งบอนสีมาให้แม่ก้อยปลูกค่ะเพื่อนๆบัวแดงค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวแม่ก้อยก็จะพาเพื่อนๆปลูกบอนสีแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆใบมะขามนะคะผสมกับดินปลูกตามร้านต้นไม้เลยค่ะดินใบก้ามปูคือใบมะขาม3 ส่วนนะคะแล้วก็ดิน1 ส่วนค่ะเพื่อนๆปลูกบอนสีเลยได้น้องมาใหม่ค่ะเพื่อนๆเมื่อเช้าเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ
ตะข่ายอย่างนี้นะคะเพื่อนๆลองเอาตะข่ายอย่างนี้นะคะใครมีตะข่ายอย่างนี้เนาะมีประโยชน์มากๆอย่าทิ้งนะคะลองไปที่ก้นกระถางอย่างนี้เลยค่ะ จะทำให้เวลาเพื่อนๆเปลี่ยนกระถางนะเปลี่ยนง่ายมากคือดินจะไม่ติดอยู่ที่กระถางค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยนะคะสับนะคะหรือมีถ่านมีก้อนหินนะคะ
นะคะ
สุดยอดเคล็ดลับนะคะที่ทำให้บอนสีนะคะแดงเร็วตั้งแต่เริ่มปลูกนะคะดินใบมะขามนะคะคือใบมะขามอะค่ะเพื่อนๆจ๋าใบมะขาม3ส่วนนะคะแล้วก็ดิน1ส่วนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะนี่แม่ก้อยผสมมาเรียบร้อยแล้วนะคะนี่น้องวัวแดงสวัสดีนะคะทุกคนสีอาจจะยังไม่เด่นชัดเนาะ สูตรนี้ช่วยได้ค่ะเพื่อนๆซีดๆอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวได้แดงกันเลยนะ เก่าเนาะเยอะไปนะคะเพื่อนๆบีออกมาอย่างนี้เลยนะ ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆขายอย่างนี้เลยค่ะก้อยใส่เยอะๆอย่างนี้เลย เร่งการแตกรากฝอยบอนสีได้เป็นอย่างดีป้องกันเชื้อโรคเชื้อรามากวนต้นไม้ไม่ให้มากวนบอนสีที่เพื่อนๆรักนะง่ายๆว่าใบมะขามนะแบบว่า สามารถหยุดเชื้อโรคเชื้อราได้จริงๆแม่ก้อยทดลองแล้วนะเคล็ดลับนะคะปลูกบอนสีนะคะให้แดงเร็วนะคะตั้งแต่เริ่มค่ะอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆต่อไปนะคะเขายังไม่แตกกอเป็นพุ่มนะคะเพื่อนๆค่ะ หาไม้นะคะมาค้ำช่วยน้องหน่อยนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆหาสิ่งนี้มาเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าสายรัดนะคะนี่หรือเป็นลวดรัดอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ แม่ก้อยพาเพื่อนๆนะคะปลูกบอนสีนะคะปลูกน้องบัวแดงนะคะเรียบร้อยแล้วจ้า น้ำมาเลยนะคะ1 ลิตรนะคะเป็นน้ำซาวข้าวก็ได้นะก็ตักน้ำซาวข้าวใส่ไปเลยเป็นน้ำธรรมดาได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปอย่างนี้นะคะ1แก้วนะน้ำพร้อมเนาะใส่เครื่องดื่มชูกำลังลงไปจ้า1ฝาอย่างนี้เลยค่ะ ราดรสเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ1 อาทิตย์เพื่อนๆก็วางหาแดดได้เลยค่ะแสงแดดช่วยได้นะคะจะทำให้สีของบอนสีนะคะกัดสีได้แจ่มชัดมากๆค่ะ แม่ก้อยพาเพื่อนๆทำสูตรที่มีประสิทธิภาพสูงมากๆไล่มดไล่หนอนไล่แมลงที่ดื้อๆนะคะไล่ยังไงไม่ไปสักทีนะคะหนอนตัวใหญ่ๆนะคะหอยทากเยอะค่ะที่เราผสมปูนแดงไปแล้วนะคะเพื่อนๆไปหน่อยนึงแล้วนะคะแม่ก้อยขอเติมน้ำปูนแดงลงไปอีกนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังเลยค่ะฟื้นฟูให้ต้นไม้นะคะกลับมาแข็งแรงกิ่งก้านดีระเบิดรากระเบิดหัวบอนสีใบใหญ่ค่ะใส่ลงไปนะคะ1ฝาค่ะเพื่อนๆค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ1ช้อนชานะคะสูตรนี้นะคะเพื่อนๆสามารถฉีดพ่นได้ทุกวันเลยนะคะในช่วงเช้าและเย็นๆค่ำๆได้เลยสารจับใบค่ะน้ำยาล้างจานสูตรนี้เลยค่ะสูตรแบบเพียวๆค่ะสูตรที่เพื่อนหลายท่านตามหาเลยค่ะสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะคือสามารถใช้กับภาชนะเด็กอ่อนได้ค่ะเพื่อนๆ1ช้อนชาค่ะเพื่อนๆค่ะอย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋ามาฉีดพ่นเลยค่ะฉีดพ่นเป็นละอองนะคะเพื่อนจ๋าไล่มดไล่หนอนไล่แมลงเร่งการกัดสีบอนสีได้เป็นอย่างดีนี่น้องบัวแดงที่เราเพิ่งปลูกไปค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นได้เช่นกันนะคะผลงานค่ะ เสน่ห์จันทร์โกเมนแม่ก้อยค่ะเพื่อนๆสวยมาก ฉีดพ่นเลยค่ะ
ก็ให้เพื่อนๆดูโอ้โหเนาะ ติดดอกลูกค่ะมาอีก2ต้นเลยค่ะเพื่อนๆแม่ก้อยจะบอกว่าเขี้ยวก็เยอะด้วยนะเขี้ยวคืออะไรคะแม่ก้อยนี่เขี้ยวเป็นอย่างนี้เลยค่ะเนี่ย เขี้ยว ของเสน่ห์จันทร์ค่ะเพื่อนๆจ้ะเขี้ยวบอนสีก็มีนะคะเขี้ยวบอนสีก็จะอยู่ในหัวของบอนสีหลักคือเขาพร้อมที่จะแทงเป็นต้นใหม่เนาะแต่จะอยู่ในดินค่ะเพื่อนๆจะไม่เห็นค่ะเขี้ยวของหัวบอนสีอะค่ะอ้าวอีเหนาค่ะอีเหนาค่ะเพื่อนๆค่ะโอ้เลยเน้นๆทางดินเพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ยดินที่แม่ก้อยปลูกอีเหนาค่ะ ปลูกนกกระทาค่ะนี่แม่ก้อยก็ใช้ใบมะขามเช่นกัน <laughs> อะไรคะแม่ก้อยเปลือกกล้วยเปลือกกล้วยแม่ก้อยที่เหลือเราก็มาทิ้งไว้ที่ใต้โคนต้นนะคะ บอนสีของเราอย่างนี้นะคะเปลือกกล้วยมีโพแทสเซียมสูงค่ะเพื่อนๆไว้แบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวเขาก็จะแห้งค่ะกลายเป็นปุ๋ยป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้ด้วยแต่ละแม่กุสุมาแม่ก้อยโตวันโตคืนเลยค่ะนี่ปลูกแบบผ่าฝากแล้วก็ปลูกแบบ <laughs> ซอยเป็นหัวเล็กๆโรยไปด้านล่างติดเช่นกันค่ะเพื่อนๆค่ะฉีดพ่นเลยนะคะโอ้เพื่อนๆปลูกบอนสีนะคะใบใหญ่ใบยักษ์ เหมือนแม่ก้อยไหมคะเนี่ยสูตรนี้เลยค่ะทำให้บอนสีนะใบใหญ่ใบยักษ์มากๆเนี่ยเพื่อนๆดูนี่เทียบอย่างนี้ฟอกกี้นี่ใหญ่ขนาดไหนคะยาวๆเนี่ยฉีดพ่นเลยค่ะ ทำให้บอนสีกิ่งก้านแข็งแรงดีใบใหญ่ใบเน้นไปที่ก้านเลยค่ะโอ้โหลูกออกเพียบเลย สหเดชะค่ะ เพื่อนๆใบใหญ่มากๆขาวนวลนะคะหน้าจั่วนะคะสะโพกใหญ่ค่ะเพื่อนๆสะดือค่ะจะเป็น ชมพูนิดๆนะนี่ถามกันมาเยอะสหเดชะต่างจากกวนอิมยังไงนะคะ ใช้สูตรนี้เลยใบใหญ่ใบยักษ์จริง ฉีดพ่นไปที่ก้านเลยค่ะเพื่อน นี่ดู โอ้โหลูกเพียบเลยค่ะฉีดไปที่ก้านเลยค่ะเพื่อนๆเจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะฉีดพ่นเลยนะคะ หวายหอมบูดีไอค่ะ ต้องตอนกลางคืนนะคะหอมชื่นใจ สวยตลอดเลยช่วงนี้ฝนตกเยอะค่ะเพื่อนๆ ต้องดูแลเรื่องเชื้อรานะคะทุกคน รดทางดินเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ใช้กับผักกินใบได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆหูเคลค่าคะน้าใบหยิกของแม่ก้อยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยค่ะกระตุ้นการแตกใบแตกยอดได้เป็นอย่างดีนะคะนี่ใบเขียวแข็งแรงดีค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยค่ะ ว้าวกุหลาบแม่ก้อยงามมากๆนี่ขนาดฝนตกเยอะๆนะคะเพื่อนๆจ๋าโอ้โหแบบแทงดอกอย่างสม่ำเสมอเลยค่ะฉีดพ่นเลยค่ะไล่เพี้ยไฟไล่แดงในกุหลาบได้ด้วยนะคะเพื่อนๆก้อยพาเพื่อนๆทำฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนนะคะสูตรนี้บำรุงได้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดค่ะจากไข่หนึ่งฟองเอาเลยค่ะไข่เป็ดไข่ไก่ได้หมดเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยเปลือกจ้า <laughs> ไม่ต้องทิ้งกันเพื่อนๆจ้า เครื่องดื่มชูกำลังนะคะเพื่อนๆ เครื่องดื่มชูกำลังเขาจะโมเลกุลเล็กมากๆค่ะ พืชนะคะสามารถนำไปใช้ได้ทันทีจ้าเร่งเขียวพืชเงางาม ใบสวยใบใหญ่ค่ะเพื่อนๆโมโนโซเดียมกลูตาเมตเลยค่ะบอนสีค่ะหัวใหญ่ค่ะ สะสมอาหารในหัวได้เป็นอย่างดีนะคะ ด้วยโมโนโซเดียมกลูตาเมตเลยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ1ช้อนอย่างนี้เลยค่ะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้เป็นอย่างดีนะคะฝนตกเยอะมากๆค่ะ ต้นไม้เราโทรมค่ะรากพืชนะคะ ดูดน้ำเข้าตัวเยอะค่ะ ก็จะเกิดอาการใบช้ำใบเน่าต้นโทรมนะคะ เราใส่ลงไปนะคะ2ช้อนค่ะเพื่อนๆค่ะ1สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ สามารถใช้น้ำ EM แทนได้นะคะหรือปุ๋ยผลไม้ทุกสูตรทุกตัวนะคะ หรือเพื่อนท่านไหนเนาะมีปุ๋ยกล้วยนะคะ นี่สูตรนี้สีบอนสีได้ดีมากๆ ไม่ใช่แต่กัดสีบอนสีนะ คือไม้ดอกที่เน้นสีนะคะ อยากให้ดอกสีสวยๆนะคะ ต้นไม้ที่เน้นสีเนาะสีสวยสดแจ่มชัดนะคะปุ๋ยกล้วยเลยทำยังไงคะแม่ก้อยขาปุ๋ยกล้วยก็คือกล้วยแล้วก็เปลือกกล้วยนะคะ แล้วก็ปั่นรวมกันแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ 2-3 ช้อนโต๊ะแล้วก็หมักไว้3วัน7วันค่ะโพแทสเซียมสูงค่ะเพื่อนๆป้องกันเชื้อโรคเชื้อรานะ แม่ก้อยใส่ให้เพื่อนๆดูเลยแม่ก้อยมีแม่ก้อยก็ใส่เลยเนาะ2ช้อนเช่นกันค่ะ เพื่อนๆมีแต่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือน้ำ EM เนาะก็ใช้เท่าที่มีนะน้ำปูนแดงลงไปเลยค่ะนี่เสริมความแข็งแรงให้กับต้นไม้พืชผัก
นะคะ
เสริมภูมิต้านทานให้กับเขานะคะ ใส่ลงไปนะคะ1แก้วอย่างนี้เลยนะคะแม่ก้อยผสมนะคะ ต่อน้ำนะคะ20 ลิตรนะสิ่งนี้เลยนะคะ น้ำยาล้างจานสูตรนี้ค่ะสูตรแบบเพียวๆเลยค่ะ ดีมากๆเราใส่ลงไปนะคะ2ช้อนนะคะ เนื่องจากแม่ก้อยผสมต่อน้ำ20 ลิตรนะคะ เพื่อนๆใช้สำหรับ10 ลิตรก็ใส่ช้อนเดียวนะคะ กลิ่นหอมกลิ่นเปรี้ยวขึ้นจมูกเลยค่ะ คือกดอ่อนๆกดนิดๆค่ะจากมะนาวนะคะ เพื่อนๆทำให้ต้นไม้พืชผักของเรานะคะ แข็งแรงแล้วก็ไล่แมลงได้ด้วยเนาะ
มาผสมเลยค่ะแบ่งครึ่งเลยค่ะเพื่อนๆค่ะผสมต่อน้ำ20 ลิตรนะคะน้ำซาวข้าวแบบเร่งด่วนสูตรนี้เลยใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆมันก็ใส่หมดอย่างนี้เลยเนาะสามารถนะคะ เติมน้ำใช้ได้ตลอดรับบอนสีใบใหญ่ใบยักษ์นะคะสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าราดรดไปทางดินเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ ต้นไม้ไม่งามเชื้อโรคเชื้อรารุมเยอะนะคะ ต้นโทรมมากๆ ไม่ติดดอกออกผล สีไม่สวยใบไม่ใหญ่นะคะ เพื่อนๆทำสูตรนี้ไว้ใช้กันเลยนะคะบ๊ายบายไปก่อนนะคะ ทุกคนขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆนะคะ เพื่อนท่านไหนนะคะ ที่ประสบอุทกภัยนะคะ น้ำท่วมนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้น้ำลดลงไวๆนะคะ ทุกคนบ๊ายบายไปก่อนค่ะทุกคนมีความสุขกันทุกคนนะคะ